สบายดีเด้อพี่น้อง เปิดภาพมากกะอยู่หมอ แกงอ่อมหอย
ใส่ปลาแดก ได้กับปุ๊บ
เอาอันดอกผักบัวมาใส่อีกเนี่ยของฮะ ดอกผักบัว
เอาทำแต่ข้าวบัวมันหน่อยสิบ่
อ่อมหอย ใส่หมักบวบใส่ดอกผักบัว ใส่เห็ดน้ำจ้ะ ตาแซ่บ เอกหน่อยก็ตื่นนะพระเอกหน่อยนี่นะ
อืม
สวัสดีครับปะลุง
สวัสดีทำไมลูกสวัสดี
เอ้า
เดี๋ยวมึงด้วยฮะ
ไปใส่ถุงเท้าก็รอแท้เลย สวัสดีครับปะลุงนะ
เสือจักตัวน่ะ มึงนุ่งเสือน่ะ
สอง
โอ้ย อ่าดู
เธอ แซ่บบ่ แซ่บบ่
อย่าเหยียบน้ำที่ทงตีนมันเปียกกูเลยนะ
อืมเนี่ยมันยังมาเปียกแท้
โอ้น้ำเสียนม อืมอันนี้ก็คือมาถีบมันบอกกินนะ ยังเศร้าบอกกินเนาะใช่
อืม
มันบ่ทันอยากดิ
แอมกินน้ำนัวมันบ่กินนมไปเลยเด้เมื่อกี้
อืม
ฮัม ฮัมยกมือสบายดีปะลุงนะลูก
เมื่อแม่จะไปเมียนก่อน
สวัสดีครับปะลุงแน่
มันบ่มีหยังดอกเอาไปเมียนก่อน
กระติกกระชื่อลูกกระติกกระชื่อ
ติ๊กเป่าลูกติ๊กเป่า
เห็นว่า พระเอกน้อย
มาไปไว้ก็เคยปากมันบีกแล้วโอ้ยยานนี่คือยามันครบปากมันบีกนะ เอามา เฮ้ย เอาปลินทางใดบุญเขาเข้าไปแถวบุญเลย
เราเป็นนะ
ใส่หยังลงไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมเสิร์ฟ <laughs> ขวัญอุกขวัญเอาอะไรบาดนะ แกงอ่อมหอยพี่น้องแต่บ่มีผักดังขมใส่บ่มีผักกันนะใส่ กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยได้สมผักเนาะ สมผักใส่หนัง
แกงหอย อืมปวดคน
สมหนังสมผัก
ขันขันช่องมือเลย
คันสองมือมันหักหนาวพี่น้องเอ้ยคันยามร้อนนะมือเดียวเรียบร้อยพอกิน
ยังบ่จะครบ
สบายดีเด้
พี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
อ มาเด้อเนาะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
อืมบัว
ยังหนาวอยู่ต่อเนื่องพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งข่าวเพิ่นว่ายังสิหนาวไปอีกเคิงเติบอยู่
ว่าอย่าไปหนาวถึงเลยติ
ปานนั้นว่าหนาวน้อยเจอเฮ็ดว่าได้เป็นได้ น้อยบ่บาด
น้ำห้องน้ำกินแก่น้ำบ่
หนาวก็หนาวจัด
มันหมอกตกขึ้นเลยเนาะของพ่อแห้งนะ
อืม
ไปฮัดปิ่งเลย มันยินเสียงว่าวเลย เป็นไง
อืม
น้ำกิน น้ำกิน
มา มากินในเขาเนาะ เป็นลำมึง
น่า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  ไปสอนมาส่ง ปลาน้องปลาน้องเลย
มันลิ้นน้ำ มึงได้คือน้ำเด้อน้ำไม่ใช่นะน้ำแทงอย่าเอาขวดมาเบิดแต่อย่าปั้นไป น้ำแทงเถอะนะมันตายมันเสียว
สองคนน่ะบ่ได้คุมน้องได้สุดท้าย
น้ำพลอย คนขาดเอา มันเขาหนองเขาขึ้นมาอยู่หัว
อืม
สองคนเขาอยู่ น้องอยู่ไม่ไหวเขา พากลับเพียงรถเขา มาจี้กลัวมาขู่คนเขาจะจี้
ต้องรถพอไหมนี่
แม่นบอก
มาข้างพี่
มาข่าวยังไงนะพี่ เออมันเริ่มมันเริ่ม
เออ
เอาเช้ามา
มาเด้อ มึงก็คือมาเห่ามึงเอ้ยน้อย ไหลมานะลูกไหลมาน่ะจะนอนอยู่น่ะ มามาคือขาวแกงหอย เบิ่งบริจักไผเด้ว่ะปีน ไผน่ะว่ะคือยามินี่ใช่แม่
ไอ้นี่นะ
แม่สลาน้อยว่ายายามินี่
ยังเกาะเกียร์จะตั้น
เกตตันยาว
มาขึ้นมา
กินข้าวกินข้าว
เกียร์จะตั้นน้อย
เอายังเดี๋ยวเดี๋ยว
แกงหอยมา
คนพักนะ
เลยเลยเลย
แกงหอยสมพัก
เรามีหยาปะ
แล้วละพังรักอ่ะ
เรียบร้อย
ไป
อืม
เออ เดินอีก
ขึ้นมาจี
จะตันเนาะ
ขึ้นมาเทิงถึง
มามามา
คือได้หอยแห่
ปลาควาย
ไปกลัว
อุ้ยบ่อยแท้นะ
ถ้าคนถ้าพายและถ้าพายเขา
เออ
ควายเขาเขาหนึ่งเลย
อืมอืม
มามามา
พังจักรักบ่
สามสี่ละบ่สี่
แกงยังนะ
หน้ามันงอกมาแงกทางนี้แล้ว
แกง
แกงหอย
ทั้งตามโค้งไง
เอาบวง
อืม
ก็เลยไหลละ
เอาบวง
แกงหมู
เจ้าหอย
แกง
สบายดีพี่
นี่ชม
หอย
น้อง
ชม ชมชะนังอันนี้
แกงหอยแกงหอย
เอาพังมองงแงกไปแล้ว
เขียนจะด้านน้อย
มันมันมองแล้วมันโค้งแห้งก็ได้พังอันนี้มองมันฮักซอกแห้ง
ได้ให้ยาไม่กินน้ำสิ
อยากกินไหม
มามา มันหิวข้าวแล้วปะจ๊ะ
ไปไหม
ไปไหม
โอ๊ยกินแล้วแล้วก็มา
มามา เอาเช้า เราสิบแว่ใช่
กำลังมาสิเข่าทั้งนั้นโอ้ยว่า ใครแบบ
มา
แล้วโค้งมาทางนี้
งุ้มยังไงล่ะพะยัง
เพชร
เห็ดนางฟ้า
ไปทางฝั่งอันนี้
ออกแล้ว
ลอยก่อน
ไปได้ให้เพื่องบริปลูกว่าปีนี้
ยอมแล้ว
ย้อน
บ่ออกบ่
จำอีทในเห็ดแต่พยามอยู่
อืม
ดอกเขาเห็ดละโงกนี่ไข่มัน
ไข่ใหญ่เนาะ
อืม
ใช่ให้ยามินกินน้ำเลยสิ
กินเลย
ไม่ใช่หยาเด้
กินนะ
เอาไปหายได้ไหม
เอามา
ก่อนหน่อยก็มาไม่เยอะ
มา
ไหนบนนี้เออ
เต็มเป็นรถทะเลงนะ
เต็มรถซาเล้งปะเท้าใกล้เนี่ยเด้
อืมมีไงเป็นคนครับเพื่อผมบอกครับ
โอ้ยเคยหลาครับคือพอดีแล้ว
ป้าป้า
ลงหวยที่หน้า
เออพอดีที่ลงไปหลาดแล้วเขาปากคนเราแล้ว
สงสัย สงสัยแล้วจังบอกครับบ้านนี่ก็เห็นเมียครับอยู่
เออ
อ่ะ
ทำรถแล้วขับรถเป้าเลยยังเรายังอันจะเข่าตลาดเทียงหันเด้
แล้วครับผมเป็นบ่
เออ
โอ้
ไปบอกว่า
พากันปั้นกระเซ้ากันยัง
ไป
ทำยังก่อน
แกงเห็ดนางผ้ากับยังอีก
อืม
เจ้ากระปูบ่
บ่ปลาเรียบชื่อขึ้นมาให้มื้อนะ
อืม
เมื่อไรเขาพารถลบอย่างกัน
กับเพิ่นนั่นแหล้ว
ไปไปลบอยู่ไหน
หนาเงินพอบ้านช่อง
แพ้อืมหาเรื่องแพ้เลย
อ่ะ มาตั้งใจว่าสิมานี่
เออซื้อแนวกินมาให้แม่มาเยี่ยมแม่แล้วก็
แพ้จะห้ามเขาเอื้อนเลย
มากระตกคุ้มเด้อดาว
ไม่ทำไมตอนนั้นกันแพ้
ตกคุ้มไปเป็นดินทรายเด้เสียหลักไถไปเลย ดังกระดุดไปเลย
จัก
บริบอกไว้ฉีดยาเลย
เออหมอกะห้ามเขาเฮือนเลย
ยังแม่นเนาะคำใช่บ่
โอ้ย
ใช่
มันจะ
พอดีตอนบ่ายเลยปะ
มันใช้เป็นแห่ตา
อย่าเจ็บมันพยากเด้อ
เว้นแง่ตาแล้วก็ขับมือเดียวได้มือหนึ่งแบบทางแดด
อืม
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 ตกคุ้มหัวเสียรักนี่บัดนี้คุ้มคุ้มดินทราย
ไม่ไม่มากินนะ
อันคุ้มธรรมดาใครอยู่ นี่คุ้มดินทรายเขาให้มันเป๋เลยแล้วเนาะ
ดึงนอกก็กินเบิดแล้วเขาดึงนอกก็
อืม
บ่บ่บ่
อืม
อืมบ่อยากบ่
อืมอันนี้มาว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยากทำอะไรอยาก
สร้างมาให้แทงน้ำให้เรียบร้อย
ยังแต่ถอดแบบ คานกลาง
ฮะ
ยังถอดแบบคานกลางขนาดแล้วแล้วแล้ว
เออที่ทานกลาง
อืม
แซ่บอ่ะ
เนี่ยบนไปโรงเรียนบ่
มือนี่ค่ะ
บ่ไป ยังมืออื่นอยู่
บ่ไปมัน ห่วยวะ
กูเขียนอิหยังแล้วมึง
อืม
ยังเรียนใบเดียว
มันนี่ของไร
ปสี่
อืม
มือเห็นเล่นหมังสไลเดอร์กับเสี่ยวบ่มือบ่บุญบรรณคำจะบ่ได้ไปบ่
ปลามันอะไรเลยเนาะอยู่ใช้กับปลา
ไปไหน มาหับกับคำมือนั่นนะ
อืมแพ้อยู่พี่ไหนนอนอยู่นอก
แค่อยู่น้ำมงไปไหน
อืม
อืม
แม่บอกว่ามีสไลเดอร์รถ
โอ้
มาข้างหน้าบ่
คันเขียวเข้า ไอ้มือเอา ห้ามชื่อและนมลุงลุงลุงเอาขนมให้เอาเงินให้ซื้อนมเราห้ามชื่อและ ฮะ
เรียบร้อย
หมดแล้ว
บ่เหลือ
ลุงลุงเราห้ามเสียไปชื่อยังชื่อจะนมบอกว่า <laughs> ตะกี้นะบัวว่าจ่าได้ลุงลุงว่าเอาบ่เงินห้ามเสียไปซื้อยังชื่อจะนมบอกว่า
อืม
<laughs> เอาปิดเนาะเออ
เป็นความ
เอาเพิ่ง
เออ
แต่ว่าบอกเลขแม่กับบอกเป็นไง
อืม
ตัวให้แต่แม่เสียเงิน
เออ
รอบรอบมันไงมันบริตัวออกเลยปากก็ทิ้งมันหรอออกไปดีทั้งปากทั้งทิ้งเลย
เออ เออทางบ่ได้ซื้อ
เอาแม่บริซื้อ ไปหาซื้อแบบบ่ออก
เออ
ดวง
เออ
หน่อยเอ้ย
บัดเอาคักๆคนบ่ออกบ่ฮัม ซื้อหลายเทื่อบ่ออกแม่ก็เซาซื้อแล้วเนาะ
โอ้ยเบิดเต็ม
ไม่ยังเงินซื้อเลย แล้วเติบ ยันปลากับสิงเพิ่น
อ่า
ตีจ้องมันอะไรกันเลย ตีจ้องอยู่เบิดไป
มันก่อนใส่ยังก่อน
หาจ้อง
ถึงมาบ่
อืม
เขาว่าพื้นหนักกะ หนัก สามสี่หาบ่เลย
เออสาวสาวซอยนี้
เออ
เราไปออกซอยเนาะ
เออก็ออกตรงนี้
ไปจังว่าบ้านโน้น
บ่
จะพากับว่าจะไปพัง รักดู
จักดินคุกสาง
กินอะไร
เสี่ยงเข้าไปขอบซอกมาแล้วถ้าดินคุกสาง
อืม
อันนี้ก็จักจิตทั้งจักรักแหละแต่ไพ่ก็คือบริวารแล้วนะหน้าไก่ก็ได้เสยหมออีก
โตกันกับเขาบวันนั่นแหละ
ยังพันว่าได้บ่
นั่นน่ะ
รักก็เอามาเลยสี่รักคันเข้าบัวได้ก็สิพังเองอะแหละ
เออ
คือว่าได้ได้ไพ่ก็บอกจะคิดว่าจังได้ ไพ่ก็บ่ได้ว่าได้ได้
ทางคุณเจ้าออกเท่ากันบ่
แม่นแต่เก้าน่ะออกน้ำกัน
คนละครึ่งอ่ะ
เออสมมุติว่าต่อกันคือ
อืม
ห้องชุมเจ้าห้องชุมค้อยจังซี่ก็มีจักลักเออจักลักมีหะสามลักกะ
คนละลัก อืมหารกัน
หารกันสมมุติว่าเขาเอาลักละเท่านั้นลักต่อห้าพันบ่คือลักเท่าใด
รักเท่ากันบ่
ลักเช้าบ่นี่ลักเช้าก็หกสิบคนละสามสิบเลย
น้อยบางสิบห้าบ่ซื้อเอา
อ่ะ
แม่บ่
ลักห้าสิบบาทคือว่า
อืม
อะไรนี่แหละ
หาที่บาท
อย่างเพลง
คือว่าลักห้าสิบบาทผู้ใดบ้านข่อยน่ะ
กินแล้วฮะ
กินทอดไข่นะแม่ พบกันใหม่เด้อปะลุง อีกหน่อยเพิ่นก็อยู่นี่แหละอีกหน่อยฮะนี่ใช้ในบักคานนะมาให้กินได้มะ อืมมา อาถอบโอ้ยเปลือกมันอันนี้ เอามาให้ไหม เอามาให้ไหม ใช้ถุงอันเอาแม่โทรศัพท์
โทรศัพท์อันนั้นไหม
โอ้ยในบักคามอีหยังเอามาดีๆลูก
ตรงไปตรงมันอันนั้นไหม ตรงนี้ถึงไหน มันใช่ใช่ จะชมท้ายสบายหลงทางมันโดด
เป็นหยังลูกเป็นหยัง
โทรศัพท์
เรียนยังเนี่ย
เรียนหาสิบตังเอาในรถนั่นแหละ
โอ้ย
อืมเอาไว้จะช่วย
เจ้าออกหาหาหาทุนมาแล้ว
โอ้ย
วันที่หนึ่งที่สิบหก
วันที่หนึ่งวันที่สิบหกอะไรวันที่ เออ
มันก็สิสิบหกมันว่าเลย บ่ได้ลูกเบิ่งบ่ได้พอแล้วพอแล้ว
เอาเชียวเข้าปาก เอาไว้เธอทุ่งหน่อยนะ
บ่ได้ บ่ได้นะอย่านะ เบิ่งส่วนปีนั้นมักบาทนะพ่อ
อืม
เอามาให้หมู่เบิ่งมาแต่เมืองไทยเนาะ
อันนี้ไข่อยู่มันสลัดแน่อยู่บ่เอาเข้าปากง่ายดอกบางน้อยๆอันนี้
ขอด่วนนะ ทำหนึ่งมันบ่ระบักมันมันบ่จากปานใดระบักมันบ่กินดอก
ให้แล้วป้าลุงเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ
คนกินมันบ่ ได้